สวัสดีครับวันนี้ครับผมชวนกูจังครับวันนี้ครับผมมาอยู่ที่บ้านเกิดผมเองคือแสลงโทนนะครับ วันนี้บ้านผมเขามีงานบุญบ้านนะครับถือว่ายิ่งใหญ่มากครับปีนี้ป้าเราไปสนุกกันเถอะไปเลยไป
จะอย่างเดียว
หนึ่งปีจะมีครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ
ยังจะน่า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนกูจัง วันนี้ช่องชวนกูจังจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกับประเพณีแห่ศาลตะปูบ้านแสลงโทนอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์กันครับ ประเพณีแห่ศาลตาปู่ เป็นประเพณีโบราณที่ชาวบ้านพากันสืบทอดกันมานานนับร้อยปี ซึ่งพิธีบูชาศาลตาปู่หรือชาวบ้านเรียกว่าตากงเสราะ เป็นภาษาเขมรพื้นบ้าน งานนี้จะจัดขึ้นช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมของทุกปี เพื่อจะสร้างขวัญกำลังใจเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชาวบ้าน รวมทั้งผู้ที่กำลังทำการเกษตรในช่วงฤดูกาลเพาะปลูกในแต่ละปี เพื่อบันดาลฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาล น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ให้หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข โดยงานดังกล่าวจะอัญเชิญเจ้าพ่อแสลงโทนหรือตาปู่แห่รอบหมู่บ้าน 3 วัน ชาวบ้านจะออกมาเล่นน้ำสาดน้ำกัน ถือว่าเป็นประเพณีสงกรานต์โบราณอีกด้วย
ไป หันมาฟังว่าฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เห็นจังได้พอแต่คนท่าอยู่เสียงคนลือกันแล้วเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกการฝรั่งกันแล้วแต่เขาพอดีมีสตังค์เขาบอกว่า ก็พากันมอง
ครับ
พิเศษในรอบนี้ขออนุญาตดูซีนิดนึงนะคะจากที่แหลกที่หมานะคะ พอดี พอทุกตอนเทศตายละขอเรียนรายได้เลย
งานแห่ศาลตาปู่ในปีนี้ถือว่าคึกคักเป็นพิเศษ เพราะว่าการจัดงานในครั้งนี้มีทั้งรถแห่และขบวนยิ่งใหญ่ ชาวบ้านพร้อมสนุกกับประเพณีที่มีมาแต่โบราณ งานนี้ผมมักจะเรียกเองว่าวันไหลของบ้านผมเอง ต่อจากนี้ไปช่องชวนกูจัง จะพาเพื่อนๆไปสนุกสุดมันกับบรรยากาศสุดเหวี่ยงของประเพณีแห่ศาลตาปู่ หมู่บ้านแสลงโทนอำเภอประโคนชัย ไปชมกันเลยไป ลูกหลานชาวบ้านแสลงโทนมีความเชื่อว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดลบันดาลฟ้าฝนให้ตรงตามฤดูกาลแล้วศาลตาปู่ยังเป็นที่นับถือของชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นการขอพรการสมหวังในสิ่งต่างๆคนที่ไปขอมักจะประสบผลสำเร็จมักจะได้ตามผลที่ขอไว้นั่นจึงทำให้ชาวบ้านนับถือและเคารพต่อศาลตาปู่เป็นอย่างมาก ในเดือนพฤษภาแบบนี้ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ประเพณีนี้ก็ถือว่าช่วยให้ผมและชาวบ้านดับร้อนกันเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งตอนเย็นบรรยากาศก็เริ่มมัน คนก็เริ่มเยอะ บอกเลยว่างานนี้โคตรสนุกโคตรมัน โคตรบันเทิงเลยครับ
ของฉันหลับไปแล้วไม่ยอมตื่นเจ้าได้บอกว่ามันป่วยตายไปเอง พี่น้องครับ ของฉันหลับไปแล้วไม่ยอมตื่น
ตอนนี้ก็แห่เสร็จแล้วนะครับ อยู่ด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็น โรงหนังนะครับก็เป็นจะฉายหนังกลางแปลงครับแต่จะมีเพลงด้วย แต่จะมีเทคด้วยโอ้ยลิ้นพันกันหมดแล้ว
เด้งเฮ้ย
เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะพามาแดนซ์ครับผม ไงล่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าการที่จะมาแดนซ์อยู่หน้าจอหนังกลางแปลง ให้พวกเราได้พักสักหน่อย แต่ใครจะไปเชื่อว่าเขาเปิดให้แดนซ์ณตอนนั้นเลย ถ้าผมกลับไปอาบน้ำหรือเปลี่ยนเสื้อผ้า ผมคงจะมาไม่ทัน ผมต้องขอสารภาพณตรงนี้เลย ผมเต้นตั้งแต่บ่าย 2กว่า จนถึง6 โมงเย็น ขานี่เดินแทบลาก <laughs> ใครจะไปเชื่อว่างานประเพณีแบบนี้ มักจะก่อเกิดมิตรภาพ เอาตามตรงนะครับ บางคนผมแทบจะไม่รู้จัก แต่เขาก็ต้อนรับผมได้อย่างดิบดี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทักทายกัน แต่ส่งรอยยิ้มให้กันเราก็รู้ถึงกันแล้ว
Let's break the mold, show the world who we are.
Never looking back because we made it this far. Don't have to stop, never listen to them. If they don't like the water, then they don't have to swim. We got tonight, yeah, we got tonight. We got it going on and we're feeling alright. This is our time. Okay, now is our time. We're doing what we want and we're feeling alright. Yeah. Oh, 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 we got it going on and we're feeling alright. Yeah. Oh, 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 we're doing what we want and we're feeling alright. Woo!
วัยรุ่นทุกวัน
จะอย่างเดียว มาเลยไม่ต้องอายจะก่อน
วัยรุ่นทุกวันเอ่ยแต่งตัวเซ็กซี่วัยรุ่นทุกวันเอ่ยแต่งตัวเซ็กซี่รูปร่างเซ็กซี่จังไรโอ้จังเลย สวยรูปสวยร่างน่ารักสร้างเชยสวยรูปสวย น่ารักสร้างเชยเห็นแล้วรักเออโอ้แม่สาวมัธยม อภพสังเงาสลวยหน่วยตาคิ้วคมอภพสังเงาสลวยหน่วยตาคิ้วคมเหวเอาสะโพกคม
ถ้าใครพลาดในงานปีนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไป ปีหน้ายังมีใหม่นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ